สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมช่องทนายแคท Kat lawyer นะคะ ก็มาพบกับช่วงเวลาเย็นๆอีกแล้วนะคะ ตามคำสัญญานะคะที่ได้ให้สัญญากับพี่ๆไว้เมื่อช่วงบ่ายนี้นะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ อาจจะขึ้นไม่นานนะคะพี่ๆใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีพี่สุทธิสานะคะ วันนี้มาคนแรกเลยนะคะก็เมื่อช่วงบ่ายๆเนาะนะคะ ก็ขึ้นไลฟ์สดไปนะคะ ก็วันนี้นะคะก็มีโอกาสนะคะ ได้เข้ามาไลฟ์สดอีกทีหนึ่งเนาะนะคะ อีกสักประมาณสักครึ่งชั่วโมงนี้แหละค่ะพี่สุทธิสาเนาะนะคะ พี่สุทธิสาสบายดีนะคะ ไปไหนมานะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ วันหยุดเนาะก็น่าจะได้มีโอกาสได้ไปพักผ่อนกับที่บ้านบ้างเนาะนะคะ สวัสดีพี่รัมโบ้ด้วยนะคะ พี่รัมโบ้ก็เข้ามานะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มื้อเที่ยงก็เข้ามาแล้วเนาะนะคะ ก็จะไปช่วงท้ายๆเนี่ยไลฟ์สดของแคทนะคะ จะมีค้างเนาะนะคะ <laughs> ไลฟ์สดค้างนะคะ ก็เลยได้ลงนะคะ ได้ขึ้นไลฟ์สดประมาณชั่วโมง 15-16 นาทีเนาะนะคะไลฟ์สดค้างก็เลยต้องขึ้นไลฟ์อีกทีนึงเนาะนะคะ วันนี้มีโอกาสว่างๆก็จะต้องขึ้นไลฟ์สดอีกทีนึง เพราะว่าไลฟ์สดค้างแล้วก็การทำหน้าปกของแคทนะคะ ตอนที่ขึ้นไลฟ์สดตอนแรกนะคะ ในช่วงบ่ายอะนะคะ ไม่สามารถเปลี่ยนปกไลฟ์สดได้ เพราะว่าหน้ายังเบลอๆนะคะพี่ๆนะ แล้วก็ถ่ายรูปหน้าปกของไลฟ์สดที่แล้วนะคะ อยู่ครึ่งหน้านะคะ <laughs> ไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะคะพี่ๆนะ ก็จะดูแบบเปิ่นๆหน่อยนะคะพี่ธนากรสวัสดีนะคะ พี่ประสงค์ด้วยนะคะ พี่สุทธิสาบอกว่าวันนี้เย็นๆนอนสบายสบายจ้านะคะ ใช่นะคะ ก็อากาศดีมากๆเลยนะคะ หลังจากที่จบไลฟ์สดเมื่อช่วงบ่ายนะคะพี่ๆไปนั่งทำโน่นนี่นั่นหน่อย ดูรูปตกแต่งรูปในไลน์นะคะ ในเพจอะไรเงี้ยก็หลับไปนะคะ <laughs> ตื่นขึ้นมาอีกทีนึงนะคะ 5 โมงเย็นนะคะพี่ๆนะ ก็เนี่ยค่ะ ตื่นขึ้นมาไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวช่วงว่างๆตรงนี้ก็จะต้องแบบเก็บเวลาตรงนี้นะคะ หาโอกาสได้มาเจอกับพี่ๆทุกคนบ้างนะคะเพราะเดี๋ยวมื้อกลางวันนอนนะคะ เดี๋ยวตอนประมาณสัก 2 ทุ่มนะคะ ก็จะ นี่แหละค่ะนะคะ จะรอเชียร์แมนยูนะคะ ใครที่เป็นแฟนแมนยูก็รอชมนะคะ พี่ นิลาหรือเปล่าคะนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจเนาะนะคะ ใครที่มีอะไรที่อยากจะสอบถามแคทนะคะ ในไลฟ์สดสอบถามได้เนาะนะคะ ตอนเย็นๆปกติเนี่ยคือ ถ้าไม่เหนื่อยนะคะ พี่ๆก็จะพานู่นแหละค่ะ พาพี่ๆนะคะ เดินไป สวนสาธารณะเนาะนะคะ หน้าหมู่บ้านค่ะ แต่ก็จะมีอาจจะเสียง ด้วยเสียงอะไรเงี้ยอาจจะไม่เอื้ออำนวยเนาะนะคะ เพราะว่ามีหลายๆท่านที่เขาก็ไปออกกำลังกายนะคะ แล้วก็มีเด็กๆอะไรเงี้ยค่ะ นะคะ ก็อาจจะมีเสียงรบกวน อาจจะไม่เหมาะกับการไลฟ์สดอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยนั่งไลฟ์สดที่บ้านเนาะนะคะ แต่ว่าน้องๆก็ยังไม่ได้กลับมาจากที่ทำงานเนาะนะคะ ว่าจะ หาอะไรมากินโชว์ซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะไม่ได้นะคะ เพราะว่า สินค้าขาย ไปหมดแล้วเนาะเหลือ <coughs> แต่ไอ้ตัวที่แบบกุ้งที่ยังไม่ดองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแซลมอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีออเดอร์อีกนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะพี่ๆนะ คนที่เข้ามานะคะ <coughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ช่วงเย็นๆหลายๆท่านก็คงจะ ทำงานบ้านเนาะนะคะ 4-5 โมงเย็นอย่างเงี้ยนะคะ ก็คงจะทำงานบ้าน ทำกับข้าวให้ที่บ้านทานนะคะ สวัสดีพี่วัดด้วยนะคะ พี่วัดก็มาอีกแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็ยังเป็นพี่ๆที่เป็นคนที่เข้ามาติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจเราช่วงมื้อบ่าย นะคะ ของวันนี้เนาะนะคะ ก็จะมีชื่อที่คุ้นเคยกันนะคะ อ่ะมีอะไรที่พูดค้างอยู่ค่ะพี่ๆเข้ามา สอบถามกันได้เนาะนะคะพี่เมฆมาหรือยังเอ่ยพี่เมฆก็ยังไม่มาเนาะนะคะมื้อเที่ยงก็ได้คุยถามในเรื่องของข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องที่ดินไปนะคะ ก็สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ มีเรื่องอะไรที่อยากจะปรึกษาแล้วก็มันอาจจะไม่ได้เป็นความลับอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถถามแคทได้ในไลฟ์สดเนาะหรืออยากจะให้แคท พูดในเรื่องเกี่ยวกับข้อกฎหมายเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ พิมพ์กันเข้ามาได้นะคะ ว่าอยากรู้เรื่องอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ตอบให้ในไลฟ์สดเนาะ บางที ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเรื่องคุยแล้วก็พี่ๆ FC ไม่ได้มีการเม้นสอบถาม เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเอาเรื่องอะไรมาพูดคุยกันเนาะพี่ๆเนาะเพราะว่า อย่างบางที ช่อง YouTube ที่เขาทำไลฟ์สดเกี่ยวกับการวิเคราะห์ข่าวอะไรเงี้ยเขาก็จะมีประเด็นที่มาพูดคุยมาหารือมาแบบว่ามีอะไรมาเม้นคุยกันอะไรเงี้ยค่ะแต่สำหรับช่องแคทเองเนี่ยคือทำคอนเทนต์เกี่ยวกับกฎหมายบางทีเอาเรื่องกฎหมายมาพูดอะไรอย่างเงี้ยมันก็กระไรกระไรอยู่นะคะพี่ๆอาจจะเบื่อได้อะไรเงี้ยค่ะนะ ก็เลยพยายามที่จะหา เรื่องอื่นๆเนี่ยมาคุยกับพี่ๆบ้างนะคะนะ ก็เขาเรียกว่าอะไรอะนะคะพี่สุทธิสาบอกว่าแสดงว่ากิจการดีหรือจ๊ะแสดงว่าอร่อยแน่ๆพี่สุทธิสาแคทก็อยากจะให้พี่ FC หลายๆท่านเนี่ยได้ลองชิมนะเพราะว่าน้ำจิ้มเนี่ยเราเป็นคนทำเองนะคะแล้วก็ คือแคทเนี่ยหาสูตรวิธีในการทำน้ำจิ้มเนี่ยค่อนข้างที่จะนานเหมือนกันนะคะแล้วก็ สูตรที่2เนี่ยเริ่มคิดค้นนะคะแล้วก็แบบ อยากจะให้เหมาะสำหรับคนที่แบบว่า ชอบรสจัดจ้านขึ้นมาอีกระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะแล้วก็แบบ เป็นซีฟู้ดที่แบบไม่เหมือนร้านอื่นแน่นอนค่ะพี่ๆนะ คิดว่าพี่ๆ คงถูกใจนะคะถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้แบบว่าได้ลองชิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ในส่วนของน้ำดองเนี่ยเราจะมีส่งนะคะส่งต่างจังหวัดเนี่ยได้นะคะแต่ว่า ในเรื่องของการดองกุ้งดองแซลมอนอย่างเงี้ยนะคะคือบางร้านเนาะบางร้านเขาจะมีวิธีใน การทำกุ้งเวลาที่ ดองของสดๆพวกนี้มันจะต้องมีวิธีการที่มันเป็นสูตรลับของแต่ละร้านอะเนาะทำยังไงให้กุ้งเด้งทำยังไงให้แบบว่าเอาไปดองแล้วมันไม่คาวอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็แคทเชื่อว่านะคะเชื่อว่าน้ำดองร้านแคทนะคะจะไม่มีกลิ่นคาวนะคะแล้วก็ คือ ถ้าเกิดว่าเอาไปลองทำทานเองที่บ้าน ก็น่าจะถูกใจนะคะแต่ว่าน้ำจิ้มอย่างเงี้ยนะคะน้ำจิ้มก็ ถ้าได้สูตรหมายถึงว่าถ้าได้เป็นรสชาติของทางร้านนะคะครบเซตไปเลยเนี่ย น่าจะดีอยากจะให้ชิมแบบครบเซตแบบนั้นนะคะพี่ๆนะ คือบางทีแคทมองว่าในเรื่องของพวก อาหารทะเลซีฟู้ดอะไรพวกเนี้ยแคทว่าร้านที่อร่อยเนี่ยมันอยู่ที่น้ำจิ้มเนาะพี่ๆถ้าเกิดว่าน้ำจิ้มรอดนะคะการทำอาหารพวกนี้มันจะอยู่ได้นานอะไรเงี้ยนะคะพี่ๆเนาะ น่าจะถูกใจหลายๆท่านอะไรเงี้ย นะคะก็พยายามที่จะ ทำอะไรออกมาอย่างวัตถุดิบเราก็ต้องสดใหม่อะไรเงี้ยนะคะแซลมอนซาซิมิอะไรพวกนี้มันต้องเป็นของสดใหม่วันต่อวันอะไรเงี้ยมันถึงจะน่าทานนะคะเราก็จะเอาจากมาตรฐานที่เราทานอะไรเงี้ยค่ะพี่ๆคือเวลาเราทำของขายอ่ะ เราก็จะต้องเอามาตรฐานจากการที่เราทานอ่ะเราอยากได้ของสดของใหม่อยากได้แบบผลิตภัณฑ์ที่มันดูแบบ มันดูโอเคอ่ะอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบคิดว่าถ้าเราทำขายเราก็อยากได้ดีๆเหมือนสิ่งที่เราเวลาเราไปอุดหนุนใครอะไรเงี้ยเราก็อยากจะได้แบบนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยต้องทำให้มันออกมาค่อนข้างที่จะ คิดว่าน่าจะโอเคอะไรเงี้ยสำหรับเราด้วยสำหรับพี่ๆ FC ที่แบบ ให้การ สนับสนุนเราอะไรเงี้ยนะคะพี่สุทธิสาเนาะ ลองเข้าไปดูในคลิปก็ได้ค่ะ เพราะว่า จริงๆมันก็มีตัวอย่างเมนูนะคะ ที่แคทเพิ่งลงไปก่อนหน้าที่จะมีการไลฟ์สดเนาะพี่ๆเนาะ น่าจะมีลงเมนูอาหารไปตามคลิปอะเนาะ ที่แคทได้ลงไปเป็นตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไงก็ฝากพี่ๆเข้าไปดูให้แคทด้วยเนาะแบบว่ากดถูกใจให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ฝากติดตามเพจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะนะคะขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะนะคะพี่ๆลองเม้นอะไรมาพูดคุยกันหน่อยค่ะเพราะว่า แคทเองเนี่ยบางทีมันด้วยความที่เราอาจจะไม่ได้ทำข่าวอะไรอย่างนี้เนาะมันก็เลยอาจจะไม่ได้มีเรื่องที่มีเรื่องสรรหาเรื่องอะไรมาคุยเยอะแยะมากมายเนาะ อย่างการทำงานของแคทก็จะเป็นเรื่อง เดิมๆค่ะพี่ๆข้อกฎหมายเนาะงานด้านกฎหมายมันก็คงจะเป็นในเรื่องของที่แบบ เราก็อยู่กับมันเป็นประจำนะคะสวัสดีพี่พีพีนะคะสวัสดีนะคะ เข้ามาแล้วนะคะอยาก เม้นคุยอะไรกันก็เม้นเข้ามาสอบถามกันได้นะคะพี่ๆนะคือในช่องแคทเนี่ยคุยได้ทุกเรื่องนะคะ คุยได้ทุกเรื่องเนาะอยากจะอะไรมาเม้าท์มอยแนะนำนะคะแนะนำธุรกิจที่แคทกำลังทำอยู่ก็แนะนำได้นะคะพี่ๆแคทจะได้เอาไปปรับปรุงเนาะเพราะว่าอย่างณตอนนี้คือตอนเริ่มแรกที่เรา ทำสินค้าพวกนี้ขายนะพวกทะเลดองซีอิ๊วอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีตอนแรกๆจะรับเป็น pre-order ค่ะพี่ๆก็คือหมายถึงว่าวันที่เราไปทำงานแล้วก็น้องๆเราหยุดอย่างเงี้ยในร้านเราจะมีโปรโมชั่นในเรื่องของการส่งทุกวันพฤหัสส่งฟรีเนาะ10 กิโลแรกอะไรเงี้ยค่ะคือไม่เกิน10 กิโลเราจะส่งฟรีอะไรเงี้ยนะคะสวัสดีพี่วิลลิ่งนะคะ ก็จะได้คำแนะนำนะคะจากพี่ๆที่ทำงานของน้องๆนี่แหละค่ะว่า โอเคเราทำน้ำจิ้มสูตร1สูตร2ไปอย่างเงี้ยอะไรที่คนที่จะเพิ่มอะไร หลายๆคนอย่างเงี้ยเอาไปให้ลองชิมสูตร1สูตร2อะไรเงี้ยว่า อันนี้ขาดอะไรอันนี้ควรที่จะต้องเพิ่มอะไรเผ็ดมากไปไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนเราสำรวจอะพี่ๆว่าน้ำจิ้มที่เราทำไปอะไรเงี้ยมีคนชอบประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะบางคนก็จะชอบอาจจะไม่ได้เผ็ดมากอาจจะชอบเปรี้ยวหวานอาจจะอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะแยะมากมายแต่เราก็จะเอาหาสิ่งที่คิดว่าร้านเรามันโอเคที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ ก็อยากจะให้ลองชิมดูเหมือนกันเนาะสำหรับกรุงเทพปริมณฑลก็คงจะมีโอกาสสักวันหนึ่งที่ได้อุดหนุนอะไรเงี้ยนะคะ <laughs> แต่ว่าต่างจังหวัดตอนนี้ก็ อาจจะได้แค่แบบน้ำดองเนาะพี่ๆนะคะ ก็อยากจะให้ลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ว่าไลฟ์ขึ้นมานี่จะขายของอย่างเดียวนะคะพี่ๆอยากจะเข้ามาทักทายพูดคุยกับพี่ๆนี่แหละค่ะนะว่า สิ่งที่หายไปนะคะก็คือแบบว่ามันไม่ค่อยได้มีเวลาขึ้นมาไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยก็จะติดทำโน่นนี่นั่นนี่แหละค่ะนะ ตอนนี้อากาศตอนเย็นนะคะเหมือนรู้สึกว่าลมหนาว ของช่วงเดือนพฤศจิกาธันวามาแล้วนะมีลมเย็นๆมาทำให้เรารู้สึกขนลุกนะคะพี่ๆเย็นๆนะคะก็ได้สัมผัสบรรยากาศหนาวบ้างเนาะนะคะต่างจังหวัดก็คงจะหนาวแล้วใช่ไหมนะคะ พี่ๆหลายๆท่านก็คง คือบางคนก็อยู่ต่างประเทศเนาะ เขาคงจะสัมผัสบรรยากาศหนาวจนชินแต่เราอะถ้าสมมติว่าสัก20องศานี่ก็เริ่มขนลุกแล้วนะ <chuckles> 19-20 องศานี่ก็หนาวแล้วเนาะพี่ๆเนาะใช่ไหมคะ อ่ะ ขอบคุณพี่วิลลิ่งนะคะที่เข้ามานะคะพี่พีพีด้วยพี่สุทธิสายพี่ นิลานะคะที่เข้ามานะพี่ประสงค์นะคะ ก็ เป็นพี่ๆที่แบบว่าเราคุ้นหน้าค่าตากันเนาะนะคะหลายๆท่านก็อาจจะติดตามข่าวคราวข่าวสารอยู่เนาะพี่ๆนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนาะมันก็จะมีข่าว คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือตอนนี้แคทมองว่าในเรื่องของสังคมบ้านเราอ่ะพี่ๆมันมีข่าวที่แบบ คิดสั้นเยอะนะคะแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแบบ พ่อข่มขืนลูกอะไรอย่างเงี้ยทำร้ายร่างกายอะไรนู่นนี่นั่นแคทก็เลยมองว่ามัน คือเวลาออกไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังตัวค่ะพี่ๆมันเขาเรียกว่าอาชญากรรมอาชญากรมันก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีเยอะเพิ่มมากขึ้นนะคะเวลาออกไปไหนก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยนะคะนะรวมถึงการที่ เราไปให้ข้อมูลส่วนบุคคลของเราอย่างเงี้ยนะคะต่อ สื่อสาธารณะต่อแบบ ในโลกออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็ต้องตักเตือนพี่ๆนะระมัดระวังนะคะพี่ๆขนาดเราอย่างเงี้ยนะคะคือขนาดเราเบอร์โทรของเราเนี่ยไม่รู้เบอร์ประกันเอามาจากไหนอะไรเงี้ยก็มี คนโทรมาโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณเนี้ยนะคะพี่ๆก็เลยแบบ อันนี้หน่อยนะคะ ในเรื่องของ รู้สึกว่าเหมือนฝนลงเม็ดนะคะพี่ๆเดี๋ยว รู้สึกว่าไลฟ์นี้อาจจะต้องล่มแล้ว <chuckles> ฝนลงเม็ดมานะคะพี่ๆเดี๋ยว อย่างนี้ดีกว่าค่ะคิดว่าเดี๋ยวอีกสัก ถ้าเกิดว่าไม่นี่เนาะเดี๋ยวยังไงแคทจะ ขึ้นมาไลฟ์สดอีกทีนึงเนาะเดี๋ยวเผื่อน้องๆเข้ามานะคะเดี๋ยวหาอะไรนู่นนี่นั่น ทานกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ ยังไงเดี๋ยวไลฟ์นี้แคทก็ต้องขอตัวไปก่อนนะพี่ๆเนาะขึ้นสัก14นาทีเองอะเสียดายมากๆเลยนะคะขอบพระคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะคะที่มาเป็นกำลังใจเนาะ ใช่ค่ะตามวัตถุนิยมเนาะพี่ๆโอเคนะคะพี่ๆแคทรู้สึกว่าเหมือนมีคนทักแชทเข้ามา ไอเนี่ยนะคะเหมือนมีคนทักแชทเข้ามาเหมือนแบบดูก่อนว่าจะเป็นขายของหรือเปล่านะคะว่าเขามาซื้อของหรือเปล่าสวัสดีพี่กะเพรานะคะ คิดถึงนะคะคิดถึงพี่ๆทุกคนนะคะแต่ว่าวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอะไรเดี๋ยวจะขึ้นมาไลฟ์สดอีกทีนึงเนาะโอเคนะคะบ๊ายบายค่ะพี่ๆ